ติดแฮชแท็กนับใหม่ทั่วประเทศแล้วไม่ใช่แค่เฉพาะจุดที่มีปัญหาด้วยซ้ำไป
ถ้าจัดเลือกตั้งใหม่เนี่ยพรรคที่ที่เขาลงทุนไปเยอะเนี่ยเนี่ยเขาก็คงไม่ยอมหรอกถ้ากกต.ยังทำงานอืดอาดยืดยาดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะลุกงือกันไปทั้งประเทศนะครับ มันชนะกันอย่างถล่มทลายแบบนี้มันก็เกิดประเด็นในใจคนนะมาคุมสภาล่างได้เบ็ดเสร็จสวเขาก็คุมเบ็ดเสร็จเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการกินรวบหรือครอบงำการเมืองไทยไปหรือเปล่า นายกคนใหม่กับนายกคนเดิมเนี่ยมันคนเดียวกันไงสีน้ำเงินกับเขียวซึ่งจับมือกันอย่างแนบแน่นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าจะเอาอะไรมาเติมถ้าจะให้รัฐบาลมีเสถียรภาพมันก็ต้องเป็นเป็นพรรคแดงเป็นสูตรน้ำเงินนะครับเขียวแล้วก็แดงครับ
คนเดียวกัน อืม
คุณอนุทินมีวันนี้ได้มันไม่ใช่เฉพาะที่ส้มยกมือให้อย่างเดียวนะครับมันเกิดจากที่ผู้กองธรรมนัสพลิกขั้วด้วยเบื้องหลังของสองคนนี้มันมีผู้จัดการอยู่มันมีผู้กำกับอยู่
อืม
แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยมันจะอยู่ไปได้นานสักแค่ไหนเขาเรียกกันว่าทฤษฎีสองนคราประชาธิปไตย ส่วนประกอบของรัฐบาลชุดนี้ไม่เป็นพรรคที่มีสสในกรุงเทพเลยรัฐบาลชุดนี้ตั้งโดยคนต่างจังหวัดถ้าหากบริหารไม่เป็นไปตามกระแสสังคมมันก็จะเจอกับคนกรุงเทพที่จะล้มรัฐบาลได้
พรรคน้ำเงินนะหรือพรรคภูมิใจไทยก็มาแรงจริงๆนะเพราะว่าได้รับชัยชนะไปถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบสามเสียงนะแต่ปัญหาเกี่ยวกับข้อกังขาในเรื่องของผลเลือกตั้งเนี่ยมันจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวหรือเปล่านะคะจะพูดคุยกับคุณเทพไทเสนพงศ์นะคะนักวิเคราะห์การเมืองค่ะสวัสดีค่ะพี่เทพไทคะ
สวัสดีครับคุณสมจิตสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นยังไงคะชลบุรีเดือดจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวได้ไหม
ก็มันก็เป็นประเด็นนะไม่ใช่เฉพาะที่ชลบุรี
อืม
นะครับแต่ว่ามันก็มีหลายที่ ที่ประชาชนสงสัยนะครับแล้วมันก็จะเกิดในทำนองแบบนี้เรื่อยๆ ซึ่งถ้าหากว่ากกต.ไม่ตัดไฟแต่ต้นลมหรือว่าไม่เข้าไป ชี้แจงนะครับ ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรอะไรเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวมันจะลุกลาม
อืม
ที่ผมดูเนี่ยหลายที่อย่างเช่นที่กาญจนบุรีนะครับเขตหนึ่งเขาก็มีเรื่องบัตรเขย่งบ้างมีเรื่องผู้ใช้สิทธิ์
อืม
กับยอดเนี่ยไม่เท่ากันบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะครับ แล้วเขาก็นัดชุมนุมเช่นเดียวกันวันนี้ผมเห็นทางโซเชียลเขาก็นัดชุมนุม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้ากกต.ยังทำงานแบบ อืดอาดยืดยาดแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะลุกงือกันไปทั้งประเทศนะครับ
อืม โอกาสที่มันจะลามไปขนาดนั้นมองว่ามีมากน้อยแค่ไหนคะ
คนที่เขาอยากจะ ต้องการที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงเนี่ยเขาคงจะเคลื่อนไหว
อืม
แล้วถ้าหากว่าเคลื่อนไหวแล้วนะครับไม่ได้รับการตอบรับหรือการแก้ไขเนี่ยผมก็คิดว่ามันอาจจะลุกลามได้ลุกลามได้นะครับ เอ่อหลายคนพูดไปถึงเรื่องการ จัดเลือกตั้งใหม่ในบางเขตด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้ากระแสในจุดติดเนี่ย กกต.ก็ก็จะเหนื่อยที่จะอธิบายอะครับ
อืมเพราะตอนนี้ถึงขั้นมีการติดแฮชแท็กนับใหม่ทั่วประเทศแล้วไม่ใช่แค่เฉพาะจุดที่มีปัญหาด้วยซ้ำไป
ใช่ใช่คือ หลายคนเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าหากว่ามันมีข้อผิดพลาดเยอะก็ก็รื้อระบบใหม่ก็คือนับใหม่ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยก็หลายคนก็บอกว่าจัดเลือกตั้งใหม่ดีไหม ซึ่งอันเนี้ยผมก็คิดว่าถ้าจัดเลือกตั้งใหม่เนี่ยพรรคที่ที่เขาลงทุนไปเยอะเนี่ยเนี่ยเขาก็คงไม่ยอมหรอก
อืม
เพราะว่าถ้าจัดเลือกตั้งใหม่การลงทุนรอบแรกไปแล้ว พรรคที่ใช้กระสุนเป็นหลักเนี่ยมันก็ต้องใช้ใหม่นะเออแล้วก็ก็ต้องระดมทุนใหม่
อืม
แล้วยังไม่ได้เข้าสู่อำนาจกันยังไม่สามารถถอนทุนกันได้เนี่ยมันก็จะ ทำให้ความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ
คือจริงๆเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะคิดไม่ถึงเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าพอพรรคภูมิใจไทยชนะแบบถล่มทลายเนี่ยต่อจากนี้ไปทุกอย่างจะราบรื่นการตั้งรัฐบาลก็จะรวดเร็วแต่บังเอิญมามีเรื่องนี้ซะก่อนเนี่ยคิดว่ามันจะเป็นอุปสรรคนะคะต่อจากนี้ไปยังไงบ้างหรือเปล่า
พอพรรคภูมิใจไทยชนะเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจริงๆเนี่ยมันก็เกิดประเด็นในใจคนนะ
อืม อืม
มันไม่ใช่ราบรื่นทีเดียว
อ่า
มันเกิดคำถามขึ้นมา เพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่าเหมือนกับว่า พรรคภูมิใจไทยชนะเนี่ยคือพรรคภูมิใจไทยมาคุมสภาสภาล่างได้เบ็ดเสร็จ
อืม
ในขณะที่สภาสูงนะครับสวเขาก็คุมเบ็ดเสร็จ แล้วหลังจากนี้เขาก็คุม ฝ่ายบริหารได้ องค์กรอิสระเขาก็คุมได้ทั้งหมดเนี่ย มันก็เลยทำให้คนคิดในใจขึ้นมาไงเฮ้ยอย่างนี้มันมันก็คงยอมไม่ได้คงจะปล่อยไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็มีการเคลื่อนไหวขึ้นมาในอีกส่วนหนึ่งนะ
อืม อืม
ที่ไม่เกี่ยวกับ การ เลือกตั้งหรือนับคะแนนเลือกตั้งนะครับแต่ว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวในทางการเมืองอีกมุมหนึ่งที่เขามีความรู้สึกว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นการกินรวบหรือครอบงำการเมืองไทยไปหรือเปล่าครับ
คนที่คิดแบบนั้นขออภัยนะรู้สึกช้าไปไหม <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเลือกภูมิใจไทยมันต้องมองเห็นภาพในอนาคตอยู่แล้วว่าสุดท้ายมันจะเกิดการกินรวบอย่างที่ทางพี่เทพไทยพูดเมื่อเมื่อสักครู่นี้
คือมันจะมีคนส่วนหนึ่งไง
อืม
คนส่วนหนึ่งไม่ได้คิดอะไร นะครับ ก็เลือก เพราะว่าก็ ปฏิเสธส้มกลัวส้ม
อืม
นะครับก็เลือกภูมิใจไทยไป กับอีกคนส่วนหนึ่งที่ เสพติดเรื่องกระสุนเนี่ยที่ใช้กระสุนยิงเนี่ยนะครับ
อืม
มันก็อ่ามันก็เลือกโดยไม่ได้คิดอะไรมากหรอก แต่ว่าพอผลออกมาแล้วเนี่ยมันเห็นว่ามันชนะกันอย่างถล่มทลายแบบนี้ แล้วมันก็เข้าสู่อำนาจแล้วก็มันก็ควบคุม อ่าจริงในทางปฏิบัติเนี่ย มันเลยทำให้คนส่วนหนึ่ง คิดขึ้นมาและก็ขยายผล
อืม
ไอ้คนไม่คิดเนี่ยเขาก็เฉยๆแต่ว่าพอ พอมันมีกระแสขึ้นมาแบบนี้เนี่ยไอ้คนที่ไม่คิดมันก็อาจจะตื่นตัวขึ้นมาก็ได้
อืม
อันนี้ก็ก็ธรรมดาของของสภาพของคนไทยนะครับ
อืม
มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งก็แล้วแต่ สถานการณ์เป็นยังไงก็ก็ว่ากันไปแต่ว่าไอ้คนที่ ที่ที่คิดเรื่องนี้ก็ผมดูแล้วก็ทำท่าที่จะขยับหรือขยายแนวความคิดนี้แล้วว่าครับ
อืม อ่านการเมืองต่อจากนี้เป็นยังไงคะหน้าตารัฐบาล
ก็รัฐบาลผมก็ได้วิเคราะห์มาก่อนหน้านี้แล้วว่าจริงๆสูตรรัฐบาลมันก็ไม่มีอะไรเหนือไปกว่าการ ที่สีน้ำเงินกับเขียวซึ่งจับมือกัน กันอย่างแนบแน่นอยู่แล้ว
อืม
นะครับหลายคนก็คิดว่าพยายามจะล้างขั้วใหม่พยายามที่จะรีเซ็ตใหม่อะไรเงี้ยแต่ผมคิดว่า น้ำเงินนะครับ กับเขียวเนี่ยเขาจับมือกันตั้งแต่ต้น
อืม
เราก็เห็นตั้งแต่วันที่คุณอภิสิทธิ์ ประกาศที่ไม่เอาพรรคกล้าธรรม คุณธรรมนัสก็ โทรศัพท์ไปหาคุณอนุทินก็บอกถูกเทและคุณอนุทินก็บอกเราก็มาอยู่ด้วยกัน
อืม
และหลังจากนั้นเราก็เห็นนะว่าพรรคนี้เขาก็จับมือกันถ้อยทีถ้อยอาศัยในเขตเลือกตั้งด้วยซ้ำไป และเราก็จะเห็นว่าผู้สมัครที่มีเขตทับซ้อน เวลาถ่ายโอนไปก็ถ่ายโอนไปสองพรรคเนี้ย
อืม
ถ้าหากว่าผู้สมัครในนามพรรคภูมิใจไทยเต็ม ก็ ก็ไปสมัครต่อในที่พรรคกล้าธรรม แล้วก็ในบางพื้นที่เราก็เห็นชัดในบางพื้นที่อย่างภาคเหนือตอนบนเราก็เห็นว่า พื้นที่ไหนถ้า เขียว นะฮะสีเขียวเข้าไปคุมพื้นที่สีน้ำเงินก็ก็จะก็จะถอยเพราะฉะนั้นสองพรรคนี้เนี่ยผมคิดว่าแยกกันไม่ได้หรอกยังไงมันมันก็ต้องจับ
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเพียงแต่ว่าจะเอาอะไรมาเติมจะเอาอะไรมาเติมแม้ว่าคนส่วนหนึ่งที่ใน พรรคภูมิใจไทยแล้วก็พรรคกล้าธรรมก็อาจจะไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่หรอกถ้าจะแดงจะมานะครับเขาก็อยากจะได้พรรคเล็กเข้ามาร่วมรัฐบาล
อืม
แต่ว่าพรรคเล็กเนี่ยมันเสถียรภาพมันเอาแน่นอนไม่ได้ไง คือมันก็ต้องถ้าเอาพรรคเล็กมาร่วมมันก็ต้องปลูกกล้วยกันหลายหลายแปลงแหละเพื่อจะเลี้ยง พรรคเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าถ้าจะให้รัฐบาลมีเสถียรภาพมันก็ต้องเป็นเป็นพรรคแดงและผมก็เชื่อว่าผู้นำจิตวิญญาณของพรรคแดงเขาก็พยายามจะเคลื่อนไหวที่จะเข้าร่วมรัฐบาลหรือเข้าสู่อำนาจให้ได้นะครับเราก็เห็นจากกระแสข่าวว่าแกนนำหลายคนนะครับที่อยู่เบื้องหลังพรรคแดงก็ต่อสายไปยังผู้นำจิตวิญญาณของพรรคสีน้ำเงินแล้วอะนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าพรรคแดงไม่อยู่ในขั้วอำนาจเนี่ย แน่นอนที่สุดแหละคดีของคุณทักษิณนะครับตั้งแต่คดี ชั้นสิบสี่ นะครับยังคาราคาซังอยู่นะครับยังเป็นคดีอยู่คดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองยังอยู่ที่ศาลอุทธรณ์นะครับคดียึดทรัพย์ทั้งสองคดีก็คาราคาซังอยู่ คุณยิ่งลักษณ์ก็ยังไม่ได้กลับประเทศไทยเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าให้แดงไปอยู่ขั้วฝ่ายค้านโดยไม่ได้อยู่ภายใต้ร่มเงาของอนุรักษ์นิยมหรือไม่สามารถดิวกับอำนาจรัฐได้เนี่ยผมคิดว่าเขาก็ลำบากมันเขาก็ต้องยอมทุกอย่างต้องทำทุกอย่าง
อืม
เราก็จะเห็นว่าถ้าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าก็เป็นสูตรน้ำเงินนะครับเขียวแล้วก็แดงครับ
อืมแต่ตอนเนี้ยมันเริ่มมีกระแสที่แบบปล่อยออกมานะอย่างเป็นระบบจริงๆนะบอกบอกว่าเขียวอ่ะกับน้ำเงินเนี่ยตอนนี้ก็กินแหนงแคงใจกันเพราะตกลงกันแล้วว่าจะหลีกทางในเขตโน้นเขตนี้แต่ปรากฏว่าถูกเจาะโดย น้ำเงินเนี่ยยอมหลีกให้แต่เขียวเนี่ยไปเจาะเขาซะเจาะติดด้วยเจาะได้ด้วยอะไรแบบเนี้ยอันนี้คิดว่าเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะทิ้งเขียว
อันนั้นเนี่ยในสนามเลือกตั้งมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วอะที่กระทบกระทั่งกันบ้างนะครับ
อืม
แต่ว่าสาระใหญ่เนี่ยมันต้องดูว่าที่มาของ น้ำเงินกับเขียว น้ำเงินที่มีวันนี้ได้คุณอนุทินมีวันนี้ได้มันไม่ใช่เฉพาะที่ส้มยกมือให้อย่างเดียวนะครับ
อืม
มันเกิดจากที่ผู้กองธรรมนัสพลิกขั้วด้วย เราก็เห็นนะวันนั้นที่คุณอุ๊งอิ๊งแถลงที่ ทำเนียบรัฐบาลหลังจากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยแล้วพรรคร่วมรัฐบาลอื่นๆก็เหมือนกับถูกหลอกอ่ะไปยืนอยู่ข้างหลังเพื่อเป็น backup เพื่อจะยืนยันว่ายังอยู่กับพรรคเพื่อไทยต่อที่จะจัดตั้งรัฐบาล แต่ในขณะเดียวกันผู้กองธรรมนัสก็หายตัวไปแล้วก็ไปโผล่สนับสนุนคุณอนุทินนะครับเพราะบุญคุณอันนี้เนี่ยผมคิดว่า
อืม
คุณอนุทินก็รู้ดีอะว่าถ้าเขาไม่มีคุณธรรมนัสพลิกขั้วเป็นคนแรกเนี่ยเริ่มต้นหนึ่งเนี่ยนับหนึ่งก็ไม่มีสองสามสี่
อืม
นะครับแล้วก็ต้องดูด้วยว่า เบื้องหลังนะครับของทั้งสองคนนี้เนี่ยมันคือใคร นะครับ คือมือที่มองไม่เห็นหรือไม่นะครับที่มาบริหารจัดการให้คุณอนุทินเข้าสู่ตำแหน่งนายกในครั้งแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยสองคนนี้เนี่ยมันไม่ได้จับมือกันแบบหลวมๆมันมีเบื้องหลังของสองคนนี้มันมีผู้จัดการอยู่มันมีผู้กำกับอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าที่จะวิเคราะห์กันที่โยนหินกันว่าเอ่อว่าเขาแตกกันแล้วแล้วก็จะจัดรัฐบาลสูตรใหม่โดยไม่มีสีเขียวเนี่ย
อืม อืม
ในความเห็นผมเนี่ยผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลยอะครับ
กับอีกอันหนึ่งที่เขาโยนหินถามทางมาแล้วก็เหมือนกับจะปั่นกระแสก็อาจจะเรียกแบบนั้นได้เขาบอกว่าเดี๋ยวฟ้าจะกลืนเลือดเอาฟ้าเนี่ยมารวมเพื่อที่จะให้ภาพเทาเนี่ยดูดีขึ้นโดยยอมให้ฟ้าคือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปเป็นประธานสภาแล้วเดี๋ยวก็จะยอมมาร่วมกับทางพรรคกล้าธรรมมองกระแสที่ถูกจุดเรื่องนี้ออกมายังไงบ้างคะ
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอารมณ์ของอนุรักษ์นิยมสุดขั้วที่ไปเชียร์คุณ อนุทิน
อืม
ในรอบที่แล้วในรอบนี้รอบที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ใจหนึ่งก็ยังอยู่กับ ประชาธิปัตย์ยังอยู่กับคุณอภิสิทธิ์ในฐานะ กองเชียร์ของของพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็น อนุรักษ์นิยมก้าวหน้าเนี่ยนะครับคนเหล่านี้ก็ยังคิดว่าถ้าหากว่าเขาเอาคุณอภิสิทธิ์มาร่วมรัฐบาลได้ แล้วก็ตำแหน่งที่เหมาะสมกับคุณอภิสิทธิ์เนี่ยมันก็ไม่มีตำแหน่งไหนเหมาะสมไปกว่าประธานสภานะครับแล้วเขาก็คิดว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์มาร่วมรัฐบาลของคุณอนุทินก็เหมือนกับว่าจะทำให้อนุรักษ์นิยมมันดูดีขึ้นโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาพลักษณ์ของรัฐบาลอนุทินเนี่ยอ่ามันมันไม่ไม่เทาจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นความรู้สึกของกองเชียร์นะแต่ว่าไอ้ไอ้ตัวการจริงๆรัฐบาลจริงๆเขาคิดอย่างกองเชียร์หรือเปล่าผมก็เชื่อว่าเขาไม่ได้คิดแบบที่กองเชียร์คิดนะครับ
อืม แล้วมันไม่น่าจะเป็นไปได้ด้วยหรือเปล่าคะไอ้ไอ้วิธีคิดตรงส่วนเนี้ย
มันเป็นไปได้ยากมากก็แล้วกันถ้าหากว่าแบบนี้นะเพราะว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเขาก็ตั้งคือคือต้องยอมรับว่าประชาธิปัตย์ยุคนี้ไม่ใช่เป็นยุคที่กระเยี่ยนกระหือรือที่จะเข้าร่วมรัฐบาลนะครับเพราะว่าคุณอภิสิทธิ์เองเขาก็ประกาศจุดยืนมาโดยตลอดว่าเขาเป็นฝ่ายค้านก็ได้
<chuckles> อืม
แล้วก็การเป็นฝ่ายค้านก็มันเป็นโอกาสที่ประชาธิปัตย์ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็จะเจริญก้าวหน้าขึ้นเพราะประชาธิปัตย์ก็เกิดมาได้ก็โดยบทบาทของการเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเป็นหลัก แล้วก็ในเดียวกันก็ต้องยอมรับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้พรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่ได้ สิ้นเปลืองงบประมาณหรือลงทุนหรือไปรับเงินจากกลุ่มทุนไหนมาใช้เลือกตั้งและจำเป็นต้องเข้าไปตอบแทนเลยนะครับเพราะฉะนั้นโดยปัจจัยต่างๆแล้วเนี่ยก็ไม่เชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์ที่จะจะจะเข้าร่วมได้และยิ่งจุดยืนของคุณอภิสิทธิ์เป็นคนประเภท ที่มีสัจจวาจาแบบนี้รักษาสัจจะอย่างเงี้ยตอนพูดอะไรไปเนี่ยคงคงไม่กลับไม่กลับคำหรอก
อืม
นะครับก็ถ้าหากว่า กองเชียร์ คิดแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาคงจะปล่อยกระแสเพื่อที่จะให้กระแสสังคมเนี่ยมา กดดันนะครับคุณอภิสิทธิ์วันเราก็จะเห็นเนี่ยหลายคนนั้นในสื่อโซเชียลเนี่ยพูดในทำนองว่าเออคุณอภิสิทธิ์อย่าทำรอนะรอบนี้ถ้าหากว่ามีโอกาสเข้าร่วมรัฐบาลได้ก็ก็เข้าร่วมนะอะไรเงี้ยมันจะมีคนส่วนหนึ่งอ่ะที่ที่เสพติดอำนาจแล้วก็อยากจะให้ประชาธิปัตย์เข้าร่วมรัฐบาลด้วยครับ
อืม ก็น่าประหลาดใจนะ คือเวลาเลือกเนี่ยเลือกสีน้ำเงิน แต่บอกว่าเวลาตั้งรัฐบาลอยากให้ฟ้าไปรวมด้วยเพื่อให้ภาพของน้ำเงินดีขึ้น <laughs> คือคือมันเป็นตรรกะที่มันดูย้อนแย้งไหมคะพี่เทพไทคะ
มันก็เหมือนกับในยุคหนึ่งไง
อ่า
ที่คนเคยเชียร์ประชาธิปัตย์และไปปันใจไปเชียร์พลเอกประยุทธ์ไง
อืม
พอพลเอกประยุทธ์ขาดเสียงก็บอกว่าขอให้ไปร่วมกับพลเอกประยุทธ์ด้วยไงแล้วก็กดดันเคลื่อนไหวไงโจมตีพวกที่ ต่อต้าน หรือว่าเห็นเห็นด้วยกับแนวทางของคุณอภิสิทธิ์ไง
อืม
คือคือคนที่เอาอย่างนี้ว่าเราอย่าไปฟังคนกลุ่มนี้
อืม
ถ้าเป็นคนประชาธิปัตย์นะในความคิดของคนประชาธิปัตย์นะไอ้ผมเนี่ยมันไม่ใช่ประชาธิปัตย์แล้วเรามันก็เป็น ศิษย์เก่าไปแล้ว แต่ว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้รักประชาธิปัตย์จริงหรอก ถ้ารักประชาธิปัตย์จริงเขาก็ต้องเลือกประชาธิปัตย์ นะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาไปเลือกน้ำเงินแล้วพอไปเลือกน้ำเงินแล้วเขาพยายามลากนะฟ้าเนี่ยให้กลับไปช่วยน้ำเงินเพื่อให้น้ำเงินมันดูดีมันก็แค่นั้นเองอะครับ
การเมืองต่อจากนี้เนี่ย พี่เทพไทคิดว่ามีอะไรกับดักมีกับดักอะไรรออยู่บ้าง
หลักของ ของของรัฐบาลชุดนี้ที่จะจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ผมคิดว่าเขาคงจัดตั้งได้ และก็เชื่อว่าใครๆก็อยากจะร่วมรัฐบาลแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยมันจะอยู่ไปได้นานสักแค่ไหนในขณะที่
อืม
ฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนที่เป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วก็ มีความชำนาญในการ หาประเด็นนะครับหาข้อมูล แล้วก็กับ คุณอภิสิทธิ์ หรือประชาธิปัตย์เข้าไปรอบนี้คุณอภิสิทธิ์เป็นกัปตันเองนำทีมเองเนี่ย การตรวจสอบก็จะเข้มข้นขึ้น รัฐบาลนี้จะเจอกับดักก็คือว่ามันเจอแบบเขาเรียกว่าที่เขาเรียกกันว่าทฤษฎีสองนคราประชาธิปไตย
อืม
นั่นก็คือรัฐบาลชุดนี้ตั้งโดยคนต่างจังหวัด แล้วก็ถ้าหากบริหารประเทศ ไม่เป็นไปตามกระแสสังคมต้องการ มันก็จะเจอกับ คนกรุงเทพ นะครับที่จะล้มรัฐบาลได้เพราะอะไรเพราะว่า ส่วนประกอบของรัฐบาลชุดนี้
อืม
ไม่มีมวลชนคงกรุงเทพเลยและก็ไม่มีสไม่มีไม่เป็นพรรคที่มีสสในกรุงเทพเลยสสที่ในกรุงเทพก็เป็นพรรคส้มทั้งหมด นะครับและปริมณฑลก็เป็นพรรคส้มทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า รัฐบาลชุดนี้บริหารก้าวพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ยหรือเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเจอกับกับดักของของคนกรุงเทพเนี่ยครับ
คือหมายถึงว่าเสียงอาจจะแข็งแกร่งแต่ภายในอาจจะยังดูเปราะบางอยู่ในหลายจุดหรือเปล่า
คือเสียงเนี่ย รัฐบาลทุกทุก ทุกชุดแหละนะครับเสียงเนี่ยไม่ใช่เป็นปัจจัยที่จะไปวัดว่าเขา
อืม
เข้มแข็งหรืออยู่รอดปลอดภัยครบเทอมหรืออยู่นานแค่ไหนนะครับเพราะว่าบางรัฐบาลเนี่ยหมูเสียงสามร้อยกว่านะครับดูตัวเลขแล้วมันมีเสถียรภาพ
อืม
แต่ถ้าหากว่า ประชาชนนอกสภาไม่เอาด้วยไม่สนับสนุนด้วยเนี่ยนะครับมันก็ไปไม่ได้ นะครับ อันนี้เนี่ยรัฐบาลชุดนี้ที่มันสุ่มเสี่ยงเพราะอะไรอ่ะเพราะว่า
ค่ะ
มันสุ่มเสี่ยงต่อมวลชนนะครับของคนในเมืองในสังคมเมืองและปริมณฑล
อืม
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าต้นทุนของรัฐบาลชุดนี้พรรคร่วมรัฐบาลชุดนี้อย่าว่ารัฐบาลชุดนี้เลยต้นทุนของพรรคร่วมรัฐบาลทุกนี้สมมุติว่าเป็นพรรคภูมิใจไทย
อืม
นะครับพรรคกล้าธรรม ก็ไม่มีฐานเสียงในกรุงเทพที่หนาแน่น อ่ะรวมไปให้มีพรรคแดงหรือพรรคเพื่อไทยผสมไปด้วย วันนี้เราก็เห็นเนี่ยว่ามวลชนหรือฐานเสียงของพรรคเพื่อไทยในกรุงเทพเนี่ยตกต่ำมากผู้สมัครบางคนได้ที่สามได้ที่สี่ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามวลชนคนกรุงเทพที่เป็นฐานเสียงของส้มกับฟ้า นะครับผนึกกำลังกันนะ ต่อต้านไม่เอารัฐบาล และก็ตรวจสอบรัฐบาลและถ้ารัฐบาลบริหารผิดพลาดเนี่ยมันก็จะสุ่มเสี่ยงนะครับว่าเสถียรภาพชุดนี้หรืออนาคตรัฐบาลชุดนี้มันจะอยู่ได้หรือไม่ครับ
อืมถ้าเมื่อสักครู่เนี่ยพี่เทพไทยมองจุดอ่อนหรือจุดเปราะของรัฐบาลและจุดแข็งของรัฐบาลในอนาคตที่กำลังจะตั้งเนี่ยมีไหม
ผมก็คิดว่าวันนี้เขาก็คงจะ ปลุกกระแส นะครับอนุรักษ์นิยม สุดขั้วขวาจัด
อืม
นะครับเพื่อที่จะ ช่วยรัฐบาล ชุดนี้ แล้วก็เราก็เห็นว่าอาจจะมีประเด็นอะไรขึ้นมาอีก ให้คนเห็นว่า ถ้าไม่มีรัฐบาลชุดนี้นะครับ มันก็จะมีภัยอะไรตามมาถ
อืม
ึงความมั่นคง มันก็คงจะเป็นสูตรเดิมๆอ่ะนะครับก็ขุดอะไรผีอะไรขึ้นมา เพื่อจะมาหลอก แล้วก็ให้กับฝ่ายอนุรักษ์นิยมเนี่ยได้ ได้ช่วยกันผนึกกำลังสนับสนุนรัฐบาลชุดนี้ก็เหมือนกับตอนที่หาเสียงนั่นแหละ ที่บอกว่ายุทธศาสตร์ของ การเลือกตั้ง เลือกลงคะแนนแบบมียุทธศาสตร์อ่ะ
อืม
เอออันนี้ก็เหมือนกันแหละช่วยรัฐบาลชุดนี้อุ้มรัฐบาลชุดนี้อย่างมียุทธศาสตร์เดี๋ยวก็มีประเด็นอะไรขึ้นมา ขายนะหรือว่ามา สร้างกระแสในโอกาสต่อไปอีกครับ
อืมสุดท้ายค่ะพี่เทพไทยคิดว่า ต่อจากเนี้ยเขาจะตั้งรัฐบาลได้ไหมหรืออาจจะมีอะไรที่มีความเสี่ยงเป็นอุบัติเหตุอีก
คือรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าถ้าเขาจะตั้งเนี่ยเขาก็ตั้งได้นะแต่ว่าเขาก็ไม่รีบร้อนอะไรนะครับคงไม่รีบร้อนอะไรเอ่อการที่จะรับรองสภาหรือรับรองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ครบ
อืม
โดยเร็วเขาก็ทำได้นะ เอ่อเพราะก็อย่าลืมว่ากกตชุดนี้เนี่ย ห้าในเจ็ดเนี่ยคือกกตที่ผ่านการรับรองมาจากสวชุดสีน้ำเงินชุดนี้มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
จะรับรองโดยเร็วก็ก็สามารถทำได้ แล้วจะตั้งรัฐบาลโดยเร็วก็ก็ทำได้แต่เขาก็ไม่ได้รีบร้อนหรอกเพราะ นายกคนใหม่กับนายกคนเดิมเนี่ยมันคนเดียวกันไง
คนเดียวกันอืม
เขารักษาการอยู่แล้วยังไงเขารักษาการอยู่แล้วเพียงแต่อำนาจมันร้อยไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อเป็นว่าที่นายกเนี่ยการสั่งการเนี่ยมันร้อยเปอร์เซ็นต์ข้าราชการไม่มีคนไหนเกียร์ว่างหรอกเพราะเขารู้
อืม
ว่านายกคนนี้ก็คือนายกคนต่อไปมันก็เท่าเดิมเพียงแต่ว่าจะเอาใครมาเป็นรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลชุดนี้ แล้วก็รัฐ ในส่วนของพรรคแกนนำอย่างพรรคภูมิใจไทยก็หน้าตาของของรัฐมนตรีก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปมากกว่านี้หรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยจะช้าหรือเร็วไม่มีผลนะครับเพราะเขายึดอำนาจรัฐได้แล้วครับ
อืมคือเลือกตั้งมาได้รัฐบาลเดิม
ก็ได้รัฐบาลเดิมเปลี่ยนแปลงแต่อะไรตัวประกอบเล็กๆน้อยๆครับ